สวัสดีคร
สัวัสดีครับเพื่อนๆ
บ
<laughs> อยู่ไกลอยู่ไกลมื้อนี้ก็ขอสวัสดีทุกคนครับผม
เออ
ได้มาพามาเบิ่ง งานจักสานของพ่อใหญ่เหลือครับ
จักสานตัว
พ่อใหญ่จันทรบ้านสร้างแป้นครับผมตำบลแวง
เฮ็ดจักสาน
อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนครนี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านสร้างแป้นผู้เฒ่าครับ วัยสูงอายุ
อยู่ซื่อก็บ่ได้
เฮ็ดงานจักสานเพิ่น อยู่ซื่อปวดหัวว่าซั่น <laughs> ต้องมีงานทำ
ต้องมีงานเฮ็ด
ลูกหลานพี่น้อง บ่มีก็ได้ใช้นำเพิ่นเด้
เกิดมาถามเดี๋ยวมาถาม
มาถามแล้วล่ะมีอีกบ่ ของข่อยขาดแล้วเด้อติบข้าวเขาว่าขาดก็มาเอาอีหลาได้ใช้นำเพิ่นเด้ เพิ่นเลยเพิ่นเป็นช่างครับ ประจำหมู่บ้านเด้อล่ะ หน่อยเด้อพี่น้องบ้านสร้างแป้นนี่ สร้างติบข้าวมีบ่เกิน10คนเด้
เบิดแล้วติ
เบิดแล้วเด้
เบิดแล้ว
มีพ่อใหญ่ไตเฮ็ดหันผู้หนึ่ง พ่อใหญ่จันทรมีพ่อใหญ่เลือดนี่แหละครับ
เพิ่นเฮ็ดบ่ได้สาร
ไปหาพ่อใหญ่สมุทรมีพ่อใหญ่ติ้งมีอยู่สามคนที่ยังทำอยู่ครับยังจักสานพ่อให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ใช้
บ่ยิ้ม
ประมาณนี้ครับ
มันใจบ่บ่ได้เด้
นี่คือวิถีชาวบ้าน ของบ้านสร้างแป้น เป็นสานอยู่ประจำครับเรื่อยๆ เบิ่งนำกันไปยาวๆครับผมพี่น้อง
เพิ่นสิชวนก็เนาะแต่ตื่นมาวัดบ่
บ่เห็น ข่อยออกมาจากวัดจริงๆ
ไปทางไหนเนาะ
<laughs>
บ่เห็นมาหาดิ
นะเป็นเขาทีมเลยเด้
เขาที่หมดแล้ว
จัดทีม <laughs> ทีมมุดน้ำ อ้าวไปซะก่อนเดี๋ยวจักหน่อยก็ง่วมาซอยกันในวัด วัดบ้านเฮาบ้านสำแป้นครับวัดโพธารามก็สิเป็นบุญพี่น้องจังมาคุยกันเรื่องวัด <laughs> เว้าเรื่องวัดก็สิเว้าไปต่อไปอีกครับผม ก็ขอเชิญชวนเด้อพี่น้อง ญาติธรรมเพื่อนๆครับทุกคน เมื่อนี้ตาเสนออกมาก็ได้มา ทักทายเชิญชวนพี่น้องพร้อม บุญครับบุญประจำปี มาท้ายข้าวเปียก พร้อมกับฉลองศาลาหลังใหม่ครับวัดโพธาราม บุญประเวทต่ออีกครับ12 13 2มื้อ2คืนครับ2มื้อ2คืนพี่น้องเอ้ย ก็ขอเชิญชวนเด้อ ญาติธรรม วันที่12นี่ก็ บวชชีพราหมณ์ มา
บ่มี
สมัครหรือว่าลงทะเบียน บวชชีพราหมณ์นำเพิ่นประมาณนี้ครับ วันที่12เด้อ ก่อนบ่าย4โมงเศษๆนี่แหละครับ ลงทะเบียน
อิหยัง ปาดหยังล่ะพุ
ชีพราหมณ์ ค่ำมากก็ได้สวดพุทธาภิเษก รวมเพิ่น ตลอดแจ้งครับ
โอ้โห
ฮอดตี 4ประมาณตี 4เศษๆตี 5นี่แหละครับเพิ่นพาสวด ตื่นเช้าวันที่ 13มาก็สิเป็นบุญพระเวท เชิญพระเวทเข้าเมืองครับ บุญพระเวทก็ ยามกลางเว้นก็มีครบงานครับ วันที่ 13 12บ่มีกลางเว้นบ่มีหยังครบงานมีแต่บุญล้วนๆครับ <laughs> ประมาณนี้
มันไก่
13มีหมอลำซิ่งกลางเว้นครับ กลางเว้นมีลำซิ่งเด้อญาติธรรมเพื่อนๆกลางคืนมีหมอลำวงย้อนยุควงใหญ่ครับเพิ่นได้ว่าจ้าง มาให้ลูกหลาน ญาติธรรมพี่น้อง
เต้น
มาม่วนซื่นเต้น
มันถือ
ประมาณนี้คือย้อนยุค คือบุญบ้านสร้างแป้นครับ
ม่วนหลาย
ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มีประมาณนี้ครับ ปีใหม่สงกรานต์ ลูกหลานญาติพี่น้องญาติธรรม เดินทางกลับบ้านภูมิลำเนาขอให้เดินทางปลอดภัยฮอดบ้านฮอดช่องฮอดพ่อฮอดแม่เด้อ ครับผมประมาณนี้ครับผม <laughs> นี่คือความหวังดีจากพ่อใหญ่ตะเสนครับผม <laughs> แต่ละลูกชายบ่มาแม่นบ่
เขาภาษาอยู่
เขาพรรษาสิมานี่เพิ่นมาดู
เขาสิเฮ็ดอัน
เพิ่นมาก่อนแล้วเพิ่นก็สิบ่ได้มาครับ
เขาสิเฮ็ดอัน ล้อรถราคาแพง
เขามีงานทำต่อ เขามีโอ ที่ ประมาณนี้ครับ ก็เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับพ่อใหญ่จันทรมันสานที่เขาไปปั๊บแป๊บปั๊บเราบ่เร็วดอกแต่เราก็เฮ็ดไป
เรื่อยๆมันผิด
เฮ็ดเร็วหลายมันผิดเราอะเราเฮ็ดไปเบิ่งไป
ออกฟังหลายเฮ็ดช้า
เฮ็ดช้าๆเพิ่นว่า ได้ผ้าเหลี่ยมงาม
มันก็ได้งาม
<laughs> ได้ผ้าเหลี่ยมงาม
เฮ็ด ผิดแล้วเขาจะฟันมันคือแต่เฮ็ดว่า
<laughs> ได้ละผ้าดิ
ได้ละผ้าโอ้ยถามหาผ้าที่อยู่มื้อเช้า
โอ้
ยเราบ่ไปกินลาบนำกันเนาะเจ้า
ลาบติโอ้ย
โอ้ย
มีงานทำ มื้อเช้านี่ผมก็ไปเก็บดอกแคครับได้2คู่ถัง
สีงาม
แต่ว่ามื้ออื่นนี่สิได้ไปเยี่ยมญาติ ไปบอกบุญ พี่น้อง ต่างไอ้อำเภอต่างจังหวัด จังหวัดอุดรแน่ จังหวัดบึงกาฬแน่ครับสิได้ไปมื้อนี่
ไกล
สิได้บอกบุญ มาเอาบุญบ้านเฮาเนี่ยครับมาให้เพิ่นมาเอาบุญนำ ฉลองศาลานี่ล่ะประมาณนี้ครับได้เก็บของฝากคือดอกแคเป็นของฝาก พ่อใหญ่เสียนมีแต่ดอกแคกับหัวคา
ฝากนั่นแหละ
หัวคาตะไคร้ อยู่หน้าบ้านสวน แต่ว่าเป็นของฝากได้ครับดอกแค
ฝากผู้ฟ้องนั่นแหละโอ้ยขึ้นฮอดเราอยู่นี่บ่แต่ว่า
ขึ้นฮอดแล้ว
มันบวชเห็น
<laughs> บ่ได้ไปโดนเด้อบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬบ่ได้ไปโดนครับ หลายปีแต่ก่อนก็ไปเที่ยวพุ่นแหล้วกับพ่อใหญ่ตะเลิศ
ใช่อยู่
<laughs> ช่วงนึงหันได้ไปอยู่หนองคาย เที่ยวหนองคายครับ ไปเยี่ยม พี่น้องลูกหลานนี่ล่ะไปบอกบุญคือกันล่ะ แต่ถ้าบ่หนองคายก็เลย ได้ไปเที่ยว ตลาดหยังก็เข้าไป
ตลาดแยกที่เชียงใหม่บ่ตลาด
หนองคายแหละเนาะ
หนองคายบ่ หนองคายตัวตลาดเป็น อีหยังก็
<laughs> ตลาดยังจำชื่อตลาดเลย
เราบ่มีอัน
<laughs> มีป้ายอยู่
ของอันนั้นนี่อัน
ไปเบิ่งอยู่ ข่อยบายมึงดู นี่ครับ เพื่อนๆพี่น้องเอ้ยทิพเขางามเด้เพิ่นเฮ็ด เราก็คอยเฮ็ดไปแต่ว่า
คือเขาได้ คือเขาใส่บาตร
ทิพเขาใส่บาตรเพิ่นว่านี่รุ่นนี่ใส่บาตรแม่นบ่
เออ
รุ่นนี้ทิพใส่บาตรบ้านเฮา
เดี๋ยวใหญ่ไร ใส่บาตรก็บ่ไง
ชาวพุทธครับชาวพุทธต้อง
เจ้า
เพิ่นเฮ็ดทิพเขาใส่บาตรพอดีเหมาะ คันใหญ่หลายก็ญาติธรรมเพิ่นก็บ่ค่อยมักมันหนักบ่หรือจังใด
หนักเนี่ย
น้อยๆงามๆพอดีพกพระจังซี่บ่ ถึงว่าบ่เบิดกล่องไป ใส่บาตร ประมาณนี้คือ จังว่าเพิ่นเฮ็ดพอดีเหมาะเจาะพอดีเหมาะพอดีงาม การจักตอกรีดตอกโอ้ยเราก็เฮ็ด งามครับ
เอ๊ะไปไสก็บ่อยู่หั่น
บ่เห็นออกไปเฮียนบ่เห็น
ฮะ
มาสิไปเล่นมันลาจะเข้ามาสิไปเฮียนงานเด้นี่ เฮียนนี่อาบน้ำแต่งตัวก็ไปมาอีกแล้วข่อย
บ่มันบ่ได้ไปดิ
นะ
บ่ได้หนีไปไสดิ
หมอนี้ยังได้ไปมันปิดบ้านเนาะ
อยู่บ้าน
อันนี้ก็สนทนากันครับ นั่งคุยกันกับพ่อใหญ่เลย ให้พี่น้องได้เพี้ยนๆได้เบิ่ง <laughs> ก็อย่ารำคาญเด้อครับผม มีความรู้เล็กๆน้อยๆเพิ่นก็สิสานติบเขาครับก็มาเบิ่ง
การที่เขาว่าอย่าง
ศิลปิน
อยู่เดียว
นี่คือศิลปินเด้อ
อยู่เดียวเหรอดิ
<laughs> ศิลปินเดียวเพิ่นว่า เฮ็ดไป คลิปนี้ก็ ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ครับเพื่อนๆ ขอกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่เสนเด้อพี่น้องเพื่อนๆครับผม
สวัสดี
คลิปหน้าที่ก็ได้
สวัสดีครับสวัสดี
ครับผมสวัสดีครับคลิปหน้าที่ได้ หา ดีๆม่วนๆเหมาะๆมา <laughs> พี่น้องจักสิว่าจังใด เพื่อนๆ ก็ขอสวัสดีครับ ทุกคน มีแต่ความโชคดีสุขภาพแข็งแรง
เป็นมาทางไหนเนาะ